ກະສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນປະເທດ ຫຼື ຕ່າງປະເທດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວວີ Channel ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ບ່າວວີກະໄລ່ມາຫາທັງເຮືອນທັງຊານຂອງນ້ອງເຕົ້າອີກຄືເກົ່າຄືເດີມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຝາກໃຫ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຊ່ອງຂອງບ່າວວີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ແລະ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວວີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວວີເຮັດຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຕໍ່ໆໄປເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປຮັບໄປຊົມກັນເລີຍ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີແມ່ໃຫຍ່.
ຖ້າຊື່ໃຫ້ຄັກດີໂລ.
ດີເນາະ.
ຊື່ໄດ້
ມາໃກ້ໆນີ້ກໍໄດ້.
ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ.
ຖ່າຍ
ມາຫຍັງອັນນີ້?
ນຳ ເມື່ອຍນຳ ເມື່ອຍນຳ ເມື່ອຍຫາ ເມື່ອຍໄປ ມັນໄປເລີຍ ຜູກໄວ້ ພໍໄດ້ຊັບເມື່ອຍ.
ຊື່ສຽງຮຽງນາມຈັ່ງໃດເດ້ນີ້ນະ? ຊື່ຫຍັງນະ?
ທາງໃດເພິ່ນຖາມ
ນະ ຊື່ຫຍັງເກາະ?
ນາໂພຊະນາ.
ນາໂພຊະນາ.
ໂອ້ ຮະ ເຮົາມາຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຊື່ເພິ່ນຄືແປກແທ້ເວີຍ.
ມາກັນເຮັດຫຍັງເນາະນີ້ເນາະ?
ແມ່ຂ້ອຍ
ມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນບໍ່?
ແລ້ວ
ເຈົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນນີ້ບໍ່?
ມາ
ແຕ່ນາ.
ໃຜ ໃຜແມ່ເພິ່ນນະ?
ແມ່
ໂອ້ ພໍດີເນາະ.
ເອີ ພໍດີແມ່
ແມ່ເພິ່ນບໍ່ນີ້ນະ?
ອັນນີ້ແມ່ ອັນນີ້ແມ່ຕູ້ ອັນນີ້ນັ້ນ ໄພ້
ນາໄພ້.
ເອີ ອັນນັ້ນແມ່ຕູ້.
ນີ້ແມ່ຕູ້ໃຫຍ່ບໍ່?
ເອີ ແມ່ຕູ້ໃຫຍ່. ໂອ້ ນ້ອງແມ່ເພິ່ນ ນ້ອງແມ່ນີ້ເດ້.
ເຈົ້າ.
ແລະ
ນ້ອງແມ່ ນີ້ລະແມ່ນນ້ອງສາວຫຼ້າແມ່ເພິ່ນ. ໂອ້ ອັນນັ້ນນັ້ນເອື້ອຍຜູ້ທີສອງ ຜູ້ທີສາມ.
ເປັນຈັ່ງໃດຈັ່ງວ່າມາຢູ່ນຳກັນ?
ມາ
ລູກເຕົ້າລູກຫຼານເປັນຫຍັງນະ?
ເບິ່ງລູກເບິ່ງຫຼານ.
ລາວເປັນຫຍັງນະ? ສຸຂະພາບລາວເປັນຫຍັງ?
ລາວເປັນຫຍັງເນາະ?
ຈັກວ່ານີ້ແຫຼະ ແມ່ຕູ້ກະບໍ່ຈັກຄືກັນ ບໍ່ຈັກວ່າເປັນຫຍັງ ແລ້ວໄປດີມາຫຍັງດີ ຈັກເພິ່ນວ່າແບບໃດ ແລ້ວຊຸມລູກຊຸມແມ່ຕູ້ຊຸມຫຍັງ ເມື່ອທ່ຽວເມື່ອເບິ່ງແລ້ວຜູກໄວ້ສາກ່ອນ ພໍໄດ້ພັກເຊົາ.
ຜູກໄວ້ບໍ່ນີ້ນະ?
ເອີ
ຜູກໄວ້ແລ້ວນີ້ນະ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ບໍ່ສະຜູກກັນນີ້?
ຈັກແລ້ວ
ແລ້ວຢາກໄປເນາະ.
ໂອ້ ໃຫ້
ເພິ່ນເອງແລ້ວເນາະ.
ໃຫ້ແລ້ວ
ຢາກໄປ
ແລ້ວ
ໄປແທ້ນະ ຈຸດປະສົງຢາກໄປແທ້ ຢາກໄປ
ໄປທາງໃດເວລາຢາກໄປ?
ບ້ານນາໂພເນາະ.
ເຈົ້າໄປເຮັດຫຍັງບ້ານນາໂພ?
ໄປເຮັດຫຍັງບ້ານ? ຮະ?
ຫາເປົ່ານຳພໍ່ໝໍ.
ໂອ້
ຫາເປົ່າ.
ຢາກເປົ່າ ຢາກໃຫ້ເຊົາຫັ້ນບໍ່?
ເອີ ຊັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ເພິ່ນເລີຍໄປເອງບໍ່?
ເພິ່ນໄປເອງ.
ໄປເອງແລ້ວກໍພໍ່ແມ່ນຳໄປ ແມ່ນຳໄປນຳຫຼັງ ຢ້ານລູກໄປທົ່ວທີ່.
ໂອ້
มาแต่หน้าพุ่นแดดนี่ก็ดี
เพิ่นก็จะ เช้าหยังได้เพิ่นจึงอยากไปหาเป่า
ไปหน้าไปยังมื้อนี้นะ
มื้อนี้นะ
เจ้า
เพิ่นว่าผีช้างเป็นแน่นั่นแน่นี่เด้เพิ่นว่าจะกินหมู จะกินหมูเลยเอาหมูไปให้เพิ่นกินให้เพิ่นกินเนี่ยเพิ่นว่าสิผู้นี้สิดีเช้า
น้ำหน้าบ่
เลยทุ่มแม่ตู้นั่นว่าอยากให้ดีให้เช่าเลยเอาหมูไปให้เพิ่นกินอยากให้ลูกหลานดีเช่าเลย
เนาะ
เนาะคือว่าได้กินได้ยังก็ลูกหลานดีเช่าเลยใครเนาะ
อยากให้ลูกหลานดีเช่าเลยดีใจเลยลูกหลาน
ก็ให้ดีให้เช่าได้กินได้
ลองเบิ่งเนาะเฮ็ดลองเบิ่งอันนี้เรื่องนี้แหละแม่นบ่เชื่อแต่เฮาก็เฮ็ดลองเบิ่งได้บางเทื่อเฮาเฮ็ดแล้วมันดีมันเศร้าก็มีได้แม่เฒ่าเอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าอยู่น้ำกุ๊กข้อกุ๊กข้อหนองบุงเด้
โอ้
เพิ่นว่าอยู่กุ๊กข้อหัน
อยู่หั่นน่ะมีไฟไหม้บ่
เพิ่นงอเพิ่นท่วงนั่นเพิ่นว่าอยู่ในหันแล้วเอาหมูไปให้กินเลยทีดีสิเช่าคนผู้นี้น่ะ
อ๋อ
แล้วไปให้กินน้ำเบิ้ง
โดย
เดี๋ยวได้จ้ำเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เนาะ
จำเรียบร้อยแล้วหมูก็ไปผ่าเป็นโตหมูตัวนึงไก่ตัวนึงคือแม่ใหญ่นี่ไปเฮ็ดให้เพิ่นกินนั่นเลยอยากให้ดีให้เช่าอยากให้ลูกให้หลานดีเช่านี่แหละ
โดย
เฮ็ดดีใดเฮ็ดดีใดก็เฮ็ดไปแล้วอยากให้เช่าเด้อยากให้คือบ้านคือเมืองเพิ่น
โดยโดย
ถามแม่เพิ่นลูกมันชื่ออะไรเนาะ
ทางแม่ชื่อจังได
ชื่ออะไรเด้อชื่อข้ามเนาะ
โอ้ทางน้อง
ทางแม่ของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
ชื่อเต้า
น้องนี่บ่คือเต้า
หนักเลยวุฒิผักกันดิ
โอ้
เพิ่นเว้าไปที่แรกของเพิ่นเว้านะเออเพิ่น
เพิ่นจะเว้าที่ใดเพิ่นก็เว้าเพิ่น
โดยโดย
แม่นพี่น้องเอ้ย
ชื่อเพิ่นก็ชื่อพ่อแม่เพิ่นทายให้ก็ชื่อเต้า
ชื่อเต้าเนาะ
ใครจะได้ไดได้บัด
ชื่อสาวเต้าแบบเพิ่นทายชื่อเพิ่นก็ทายเองเพิ่นบ่ได้เพิ่นเว้านำบา
ใส่ชื่อใหม่อีกบ่วันนี้นะ
เฮ้ยชื่อ
นาวชื่อมะนาวชื่อเพิ่น
ชื่อมะนาว
ไอ้เนาะ
ชื่อใหม่เพิ่นบ่น่ะ
ชื่อมะนาวบ่
ตั้งชื่อใหม่
นาวโฆษณาเพิ่นฟัง
แม่นอยู่บอกกับแม่
อาจารย์โฆษณาชื่อให้โฆษณาชื่อเพิ่นนะชื่อเองเพิ่น
ชื่อเต้าโฆษณา
ยังไงน่ะกินยังไงน่ะน่ะ
แม่จะเป็นตะวัน
โอ้นายหมดเพชรนายหมดตะวัน อีน้องเพิ่นว่าถึงเลย
เลย
พี่น้องเนาะ
ดีเช่าเด้อเนาะ
เจ้า
บัดถือบัดบ่ถือนะ
ขอให้เพิ่นจงหายไปไว้เด้อสำหรับพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังลากสู่อยู่เนาะ
เพิ่นยังรักอยู่เพิ่นยังไปดีจังเลยให้เพิ่นดี
มาให้ดีเช่าแล้วเนาะ
เจ้าทางเฮา
เพิ่นอยากดีอยากเช่า
เนาะ
อันนี้เฮาขอถามนี่ว่ามาตอนเพิ่นไปเคยไปเป่าแล้วว่ะบ่
เพิ่นเคย
ไปเป่าแล้วเวลาเฮาเป่ามาเนี่ยไข้แน่บ่
กับมาจักใหญ่แล้วแบบที่แล้ว
จักมือแล้วที่ว่าถูกแล้วว่า
แต่ฉันได้ลำหน้า
ก็ผูกโซ่นะ
นี่แล้ว
ไม่นะ
ผูกไม่นี่
ไปได้แล้ว
<laughs>
มาเบิ่งคนงามอกขาวแล้ว
ไปกันเลยไปป้าก็ว่าป้าเลย
เยี่ยมเนาะ
ก็มาเยี่ยมยาม
โดย
หลายคนมาอย่าง
ดีเด้อประตูเด้อ
สบายดีไหมครับโอ้ เนาะ มายามเยี่ยมยามกันบ่
มาเยี่ยมมายาม
หลายคนอยู่เนาะ
โอ้ยเพิ่นก็เนาะ มีคนเป็นห่วงเป็นใยอยากให้ดีให้เศร้านำแม่เฒ่าเนาะเฮาก็เนาะ
เป็นห่วงเป็นใยลูกหลาน
หาลือกันอยากให้ดีให้เศร้า
สบายดีสบายดี
สบายดี
ก็มาเนาะ
สบายดีเด้อ
สบายดี
เจ้า วันนี้มาหลายผู้หลายคนพี่น้องเลยเนาะ
มีแต่ญาติพี่น้องมาเยี่ยมมายามเนาะ
มาเยี่ยมมายามหลานนี่แล้ว
เศร้าโอ้ยเนาะให้ดีให้เศร้าได้น้องหลาไว้บัดนี้เด้อ โดยโดย
โอ้อยู่
เพิ่นบ่นะกัน เอื้อยอะไรนะเอื้อยเฮาบ่
โอ้เสียเอื้อยนี่แม่สบายดี
จื้ออยู่ว่าเอื้อยชื่อหยังกันน่ะ
ชื่อหยัง
อันนี้เนาะจื้อใด
มี เอาผ้าปกแข้งนั่นล่ะ ผ้าปกแข้งผ้าปกแข้ง
หนาวเลยเนาะ
นางจะหมอบ
มันบอกนะ
นางจะหมอบ เหยียบแข้ง
โอ้ยเอ็มพอได้
เมย์มันแข้งแข้ง
มาเยี่ยมมายามหลาย
มาหลายเนาะ ยังเว้าอยู่นี่แหละ
เพิ่นนะสี่ขวบ
สบายดี
ให้คือบอกจานมาค่ะเว้ยจานมาแน่ลูก
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
ระวังเด้อหลานเอ้ยคอยนี่เด้อ อยากลงแน่ข้างนี้เนาะ
สารลานแป้งเนาะ
จักมันสิลงยามไหนติ
คือเฮาย่างมาเบิ่งที่นี่ก็เรื่องสิเซ่ๆหน่อยนึงเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เซ่กระเตเพื่อนแต่
เพื่อนจะพอ